เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่านที่คอยติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ก็ได้อัปโหลดคลิป เรื่องราวต่างๆขึ้นมา สิบสอง คลิปนี้ เป็นคลิปที่ขึ้นภายในหนึ่งวัน ก็ค่อนข้างจะมากเลยนะครับ วันหนึ่งขึ้นกว่า สิบ คลิป และก็ยังมีจำนวนเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชม ติดตามรับชมเป็นอย่างมาก สิบสอง คลิปนี้ยอดวิวยอดไลค์จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ไทยบ้านนอกเด้อ ลุงแซวฟ้าไม่ครึ้ม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว สามพันสี่ร้อยเก้า ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยสี่สิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา เตรียมตัวเงียบๆ ลุงพันธ์มีอึ้ง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว สามหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ป้าสั่งเด็ดขาด ใครส่งของผิดดูแลอย่างดี แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว เจ็ดพันเจ็ดสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา แซบริมโขง ลุงพลพร้อมทีมยูทูบเบอร์ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว แปดพันเก้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา บ่ายนี้มีอะไรนะ ยอดวิว หกพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา คงจะกลับก่อน ทิ้งใครบ้าง แฮชแท็กลุงพล ยอดวิว เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลปะทะแอดชิด ทำแบบนี้นะ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา วิถีชีวิตริมโขง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ แปดร้อยหกสิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา ดูปลาทำไมนึกถึงเกลือ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา สวยงามพระอาทิตย์ตกที่นี่ ป้าไม่ไหวงานนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยเก้า ไลค์ คลิปต่อมา กลับถึงบ้าน ถึงกับอึ้ง รีอามาแบบนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงแจ้งเรื่องวันนี้ ห่วง YouTube เก่าและใหม่ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยห้าสิบแปด ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่มีจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด เก้าสิบสามล้านสองแสนสองหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ คลิป ดูความแตกต่างกันครับจากสัปดาห์ก่อน เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่มีจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คน ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์มีผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น คน ในส่วนของผู้เข้าชมทั้งหมดนั้นเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนผู้เข้าชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่มีจำนวน เก้าสิบสองล้านสองแสนหกหมื่น ครั้ง และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบสามล้านสองแสนสองหมื่น ครั้ง เพิ่มขึ้นมา เก้าแสนหกหมื่น ครั้ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์ก่อนเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นั้น จำนวนผู้เข้าชมในรอบสัปดาห์มีจำนวน แปดแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง และในรอบของสัปดาห์นี้ มีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น เก้าแสนหกหมื่น ครั้ง มากกว่าสัปดาห์ก่อน เก้าหมื่น ครั้ง สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่คอยติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ซึ่งข่าวคราวเรื่องราวของ ยอดวิว ยอดไลค์ ซึ่งดูเหมือนว่าจะลดลง แต่ทั้งนี้ จากการประเมินค่าของช่อง YouTube ก็จะเห็นได้ว่าช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ก็มีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆ มีจำนวนเพื่อนสมาชิกคอยติดตามเพิ่มขึ้น จำนวนผู้เข้าชม ในแต่ละสัปดาห์ก็มีเพิ่มขึ้นและลดลงบ้าง ในช่วงของแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าบางสัปดาห์มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มมากยิ่งขึ้น บางครั้งถึงกับน่าแปลกใจ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ข้อมูล สถิติ การเพิ่มหรือลดจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละครั้งก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งจะมีความสนใจ ที่เพื่อนๆ เอฟ ซี คอยติดตามลุงกับป้า ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงป้ากันต่อไปครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยังไว้วางใจไม่ได้ นับวันมีแต่จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนทุกท่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร แต่ต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชมข้อมูลสถิติช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย